เจอกันครั้งแรกอั้ม พัชราภากับลูกๆชมพู่อารยาเกิดอะไรขึ้นมาดู เจอกันครั้งแรกแล้วสำหรับอั้ม พัชราภาและลูกๆของนางเอกสาวชมพู่อารยาอย่างน้องสายฟ้าพายุและน้องแอบิเกล งานนี้มีภาพน่ารักน่ารักออกมาให้ชมกันเพียบเลยล่ะค่ะ โดยภาพน่ารักนี้เปิดเผยผ่านทางเฟซบุ๊กของอั้ม พัชราภาไชยเชื้อแฟนคลับ พร้อมเขียนข้อความว่าเมื่อวันนี้พี่อั้มบังเอิญเจอน้องพายุขอป้าอั้มอุ้มหน่อย
คุณแม่ไปไหนคะคุณแม่ไปไหน
คุณแม่ช้อปปิ้ง
แม่ช้อปปิ้งเหรอคะ
น้องเกลให้อุ้มไหมคะ
เต้นเปิด
โอเคเปิด
ขณะที่แฟนๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันเพียบเลยล่ะค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ